มาถึงช่วงเวลานะครับที่หลายๆคนชอบจะตั้งเป้าหมายกันในช่วงปีใหม่ เรามาดูกันว่าสี่สหายเนี่ยเวลาตั้งเป้าหมายเขามองยังไง เพราะแต่ละครั้งแต่ละทีเราลองตั้งแล้วมันไม่สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งเป้าไม่ตรงกับสไตล์ตัวเราเองนั่นเอง ไดนาโมเนี่ยเวลาตั้งเป้าหมายครับ ตั้งเป้าไปเลยอยากจะแบบขอไปไกลๆเลยมองไกลๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไปไม่ถึงก็ยังไงฉันก็ลอยเคว้งอยู่ตรงนี้ฉันก็โอเค ดังนั้นเรียกว่าอะไร ตั้งเป้าใหญ่เข้าไว้ ตื่นเต้นเข้าไว้ นี่แหละสไตล์ของเรานะครับ แต่ว่าพอเป็นเบลสครับ ต้องเป็นเป้าหมายที่แบบดูน่าสนุกอะดูน่าทำดูน่าเล่นนะครับ แล้วก็มีเพื่อนไปด้วย ไม่ใช่ไปคนเดียวแน่นอนนะครับ ส่วนเทมโปครับ เวลาตั้งเป้าต้องเป็นคำว่าเป็นขั้นเป็นตอน step by step ค่อยๆเรียนรู้ไดนาโมบอกว่าวางแผนประจำปียาวไปเลยถึงสิ้นปีแต่ถ้าเป็นเทมโปไม่ใช่นะ เอาทีละเดือน เดือน 1 ก่อนเดือน 2 นะครับ เอาแบบนี้เลยเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะ เราก็บอกว่าอ่ะตรงนี้ นะตรงนี้ได้ผลลัพธ์หนึ่ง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 จะทำให้เทมโปเห็นภาพ แล้วค่อยคิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เมื่อได้ผลลัพธ์ไปทีละขั้น ส่วนสตีลครับในการตั้งเป้าหมายเน้นที่ประสิทธิภาพ แล้วก็ความเป็นไปได้ ถ้าสติลไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็เพิ่มความท้าทายความหมายของสติลคือเราท้าทายตัวเองด้วยเรื่องของประสิทธิภาพและเขย่งขึ้นตลอดเวลานะครับ ดังนั้นการตั้งเป้าหมายของ 4 คนที่แตกต่างบางทีที่เราไม่เคยได้รับผลลัพธ์ที่แท้จริง อาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งเป้าด้วย flow ที่ผิดนั่นเอง ลองย้อนกลับมาครับ ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เป็นอย่างไรและคุณใช้เทคนิคไหนในการตั้งเป้าหมายอยู่บางที่จูนนิดเดียวอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยก็ได้นะครับ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ในแบบของคุณอย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ